สบายดีสบายดีบุว่าสิิปินพี่น้องฟังลาฟังไทยและต่างประเทศก็ขอยินดีตอนขับข้าสู่ซองบาทาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ่อกระบป๋าทากับตอนประมาณ1ิบโมงทางบาทากับสิพาพีพาน้องขอบหาทางไอสร้างเพิ่นคือเก่าเนาะไอ้างเพิ่นเลยโหแม่นบ่ห้เล่นแล้วบ่เนาะเพิ่นี่ยังกันนะกุ๊กลัวอยู่

อดน้าไอ้แก่ชิเิ้ลเลยอีเจิเนาะสุดท้ายแหละนี่ชิ้เจ้นี่สบายเลยห่อจิอเพื่อนมาตักีกันยีดปีบเช่นโอ้ยอย่างนั้นอีเจิดใสอีเจอยออยู่ไหนนะไม่้นับได้ย่งอ่เ่รแป้นนะ่างั่อพูนนะใชคือว่าเบิดแล้วสะ บาดตัวเเนาะเดียวสามแผ่นได้ดอกอได้อัดใส่ตอกตันได้เนาะโอ้แผ่นเดียวว่านะเอาแผ่นเดียวว่ามาน่ะเอ้สองคนหนอแผ่นเดียวเนาะนี่บอกปริญาอะกปูตา้าริญญาปูขัดตาเจ้าหมวกอะอ่ใช้หมวกก็ปันยัายัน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 นยนยันยน เล่ขับปูยังคือเจเขยาตาพ่นน้ำเพลยู่พุ่นยังเหนือจักแผ่นน้องชนะยังสองแผ่นอ๋อใครหลอกพอได้อใส่ทั้งนั้นเนาะทั้ง้องของน้องแก้วเพิ่นอีเจ๋เวิบดละกะมีเฮงเนาะหรือว่าสบายเลยวันนี้ย่างหย่างน้ำยิ่งเพิ่นเพิ่นว่เนาไอ้ครับเพลขึ้นผู้เดียวมึงเนี่ยต่อ

ลองจายเลยต้องไม่เป็นเส้นเ้อแล้วพอสมบัยดีได้แก้วเด้โอย เอามาอุปคมนําสุกาเองเด้อจังหวะเอาแตกอ่าแตเ้าบ่แพ้นะก็บด้ด่เมามาดโอ้สบายดีอาาพ่อแม่พี่น้องขึ When ้นมาเบิ่งทางทงนี่ก่ออาแท้นี่เนาะ คักคัคันี่ห้องน้องแก้วเพิ่อนผมไอพี่น,น้องเลยอันนี้เพิ่นกสิแอมคนดียังทำแ้วเนาะอยังเหลือแต่ทางนี้กับนีหคือว่าไกา่สีดแดวแหละเหลืไอไว้เนาะทางไอซางเอาเห็ดกับกำแอมทางนี้นมเมนแ้วไปทีเรียบร้อยยัง นั่นสองล้านสามล้าน่นนังจากเพิ่นแอ้มโมวานนี้อันนี้เป็นห้องของไอ้เพิ่นไอ้ของน้องแก้วกับน้องเป็นหออ้องใหญ่เลยนอนสามคนห้องนี้ว่าเขาสามเป็นก็นเอามาไว้นี่เลยเนะาะเขาซื้บสารม,มาเมื่อวานนี้ เดี๋ยเราเป็นก็สิได้ใส่บานอันใส่ประตูมื้อนี้น่าจะโมแล้วก็ยังเหลือบ่ลาณเบอร์อื่นน่าจะสำเร็จอนะก็สิเบิดอเดินเนาะนี่จะนอนพี่บ่น้องฉะเมื่อวานนี่นอนนี่คือน้องเข็มคือน้องเข็มอ๋อเกี่วมานอนพี่นะนพอนอนพีนน่จะคนเมื่อวานนี่จักจักบุ๊คหน้าเพิ่น ทางไอ้ไอ้สีอยู่สั่งสีเพิ่นโอ้หนึ่งโดยนอนพี่จะค้นนอนพี่ก็พี่จะค้นสองคนเหรอโอ้เพื่อนน้องเก็บแล้วใช่แล้วน้องเหรอน้องยิ่งบ้ากับปลาที่กระโล่หนิโอ้ใกล้สิแล้วหรือบ่อพุ่นกแล้วบ่อไม่ยังประมาณจักมือมื่อนี่ก็แล้วแล้วมื่อนี่จะแล้วโอ้เจอดูว่าอยู่พี่นี่ประมาณบื่อเนาะโดยใกล้แล้วจ้ะอยู่พี่กะยังแต่เข่าไม่เป้นกะ กสะแล้วเลรอเนาะไม่น <ok> <AN> the ีน่าจะแล้วแต่บันไดเมนนึ่นคือตัวนี้เนาะบันไดกับมืออื่นกันหนาเชีแล้วมือื่นไม่นนี่ผลทิเทแทนไห้มันนี่ผลว่างโอ้โหล่นบอลชีวางไมมโอ้แข่งตัวละกามือมืนทีหรือว่าใส่เลยเนาะโดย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 เนาะมานอนพี่จากคนสี่คนปะแยกปูมุดนอนบ้านกับพี่ดอกอ๋อเพิ่นปูมุดนอนบ้านกับพี่ พวงสาวคนมาฮับเอานะโอ้เหนื่อเนือคนใดคนนั้นบ้างนุ่งเสื้อผ้าอะไรเงยเออเม้ยั่างมวยยงนินทาคนอยู่นินทาคนอยู่ดอกพี่สาวคนมาฮับอาเนาะเห็นเนาะ่วงมันเลย กี่เราจำนหนที่สอง่ะได้หนาหนาที่สองจัวน้อยน้อยน้อยตัวองกนกินติิูนได้สมรอบกินก็น kan deh karena chip, um. Ini apa? Ini apa? Ini Nhãy trời <laughs> nó bung bung kusi hai gomun nó nó dặn đi của dặn đi không dặn đi không dặn đi đi không dặn đi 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 นอนนี่แหละอ๋อพันดีอ่บ่เยอะขึ้เองบรวบา่องว่าไบอลใหม่ะเกาพันดีได้ตะเกากมัมนมันได้ชนไอรุเ้าี่ายที่บอลนอนม่อวานนี่พันดีอยู่บ่พันวานได้ลเนาะเนาะชื่อเลกวงลงเลกวอง ได้กลวงเนาะตะเก่านี่ง่ายที่ไหมตะเกาเนี่ยว่าผันคิ้วได้ตะเกาอยากหมาแน่เนาะเมนกระตีคนบอกเนาะกระตีรองเบิรงว่าชิลองเบอร์จะกวงอืมโดยโอ้เมือนี้เบิร์สองเนี่เหมือนเนาะทางไทยทางลาวเน้่เหมือนเนาะเรุ่นองมันหมานเรื่องมันเฮงอะนะเห็นใหม่เนาะเห็นใหม่เราอยู่แต่เห็นใหม่น่ะแมน บางล่างเก่าเนาะอาสมุขยังไงฝึกไหวฝึกไหวฝึกไหวป้ะอ้าวสวัสดีป้าลุงเลยอ้าวววสวัสดีป้าลุงเนาะจะสวัสดีป้าลุงสวัสดีจุย่าจุย่าสบายสบายจากหลังจากทั้งนี้ใส่ผ้าเรียกว่าใส่เป็นลม เล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะทางิืนกับไปแส่ทั้งั้นต่งองานกันยังมัน เเนวย้นเะบ๊ป้เงีอกเ n งินจังเหเนาะขัื่องขน้องเกยวน้ำนอางนแ้วเือคืนนี้นอนูพี่เย็นยี่บ่ไอ้พุทเย็นยี่บ่เมื่อคืนนี้เย็นดีอยู่ไดเย็นดีอยู่เนาะ อ้บ oh, ่หอนเนาะดีกว <ha. S 2> ouais. ่าเมนเมนเย็นว่ามันมีความระบายอากาศไล่เนาะตีมือเจ้าของอ่อหน่อย่อ๊ยน้า พอแล้ว้มาใส่โคดีาเนะคาไม่แปปงเนานะ มันเป็นอะไรนี่นี่

เรียบร้อยคุณมอนเออขาดอนยังมันเนาะอยู่ตอกผิดรายตอกผิดกาเลยยต้อยูน้ำ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ເຊັນເຊັນໂຊກອັນນະປຸດນະໂຕໂຕໂຕຜາດແລອັນນ lại nó Cái nào cái nào nó Cái gì khảo chuyển sai đó <laughs> Tui ลอยอไอช่างเพิ่นตัดตัวนี้แล้วเพิ่นก็สิได้พักฟอนกินข้าวกินน้ำนนะ้อยเนาะคือว่าพักฟอนทางมอทาก็สิได้ก่อโตัวจบกลุ่งเพลงท่านี้ก่อนเนาะทางมอทากกับชิดเพชรปาพประการใหนก่อ,อโทษก่อไฟนำความอย่างพี่น้องเด้อทางนี้หมดถากกับชิด้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี